เน้นนิพพานอย่างเดียวเด้ <laughs> เน้นมรรคผลนิพพานอย่างเดียวอย่างอื่นบ่ได้เกี่ยวบ่ได้สนใจนะ จึงว่าพวกเจ้าตั้งใจฟังดีๆคิดพิจารณาดีๆ แม้แต่ภิกษุสงฆ์ที่บวชเข้ามาในนี่ยังบ่ได้ให้รับเงินเด้ บ่ให้รับเงินบ่ให้ถือเงินเด้ แต่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมาเฮาเบิ่งดูแลกันเต็มที่บ่ให้เข้าโรงพยาบาลหลวง เข้าโรงพยาบาลนั่นเลย อย่างดีไปเลยหรือคลินิกไปเลย ถอนแขวก็คือกันบ่ไปถอนเด้อันถ้าเอาโรงพยาบาลไปถอนหม่องมันด่วนโลด ถอนแขวตัดแว่นตาหรืออิหยังที่มันจำเป็นเด้ เลยว่าบ่ให้รับเงินเงินก็เอาจงไว้นี่แหละ <coughs> แล้วผู้ใดว่าต้องการที่สิบวช แล้วก็หวังมรรคผลนิพพานจริงๆอ่ะนะ มาได้แต่ว่าบอกให้ก่อนเลยว่าอยู่นี่บ่ให้เงิน บ่ให้รับเงิน บ่ให้รับเงินเลยล่ะจนว่ากว่าสิไปเป็นตัวของตัวเองได้ จนเข้าใจจนกว่าสิเข้าใจว่าเฮานี่รับเงินเพื่อหยัง รับเพราะว่าบ่มีความยินดีเด้จังรับจังให้รับ มันเป็นที่น่าอัศจรรย์อยู่เด้รับแบบบ่ได้ยินดี รับแบบบ่ได้พอใจรับซื่อๆนี่แหม พวกรับด้วยความยินดีมันสิแสวงหา จากปะ จึงบอกว่าผู้ใดคิดว่าสิบวชอยู่นี่ได้เงินน่ะอย่ามาเด้ บ่ได้เงินบ่ให้รับอีก มันสิแสวงหา หลายอย่าง นั่นแหละเริ่มต้นคำว่ากรรมแปลว่าการกระทำการกระทำสามอย่าง การกระทำโดยทางกาย คือมือตีนเฮานี่แหละ การกระทำทางวาจาคือปากเฮานี่แหละ และการกระทำทางใจคือความคิดของเฮาเอง นี่แหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพวกเฮาอาจสิแปลบ่เป็นเลยบอกจังซี่ ใน ตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ พวกพราหมณ์พวกนิครนทั้งหลายเดียรถีย์ทั้งหลายถาม ว่ากรรมอันสูงสุดและหนักสุดและให้ผลเลยที่เดียวนั้นโดยทันทีทันทีเลยนะมีกรรมอันใด นิครนพวกหนึ่ง ตอบว่า กายกรรม ถ้าต้องการ เผาหรือทำลายบ้านเรือนบ้านเมืองของคนทั้งหลายเฮาต้องใส่กายกรรมคือการกระทำต้องใส่มือต้องเอาไฟต้องไปหาจุดไปเผาหม่องหันหม่องนี้ บางคนบอกว่าก็บอกว่าวจีกรรม อาศัยไปเป้าลองไปบอกให้ไปเผาบ้านผู้นั้นเด้อผู้นี้เด้อแต่พระพุทธเจ้าปฏิเสธตัวนั้นพระเจ้าบอกว่า มโนกรรมคือการคิดนึกนั่นเอง เพิ่นว่าดูก่อนพราหมณ์ถ้าพวกเธอต้องการที่จะคิดที่จะเผาทีเดียวเลยวอยวาดได้ไหมบอกได้ เอาเมื่อกี้คือบอกว่าทางกายกรรมผู้นี้คือว่าบอกว่าทางวจีกรรม เพิ่นเรียกว่าธรรมทั้งหลายการกระทำทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุเหตุคือใจ เหตุคือใจของเฮาเองเด้อ นั่นแหละ <coughs> บ่ว่าสิการกระทำทางกาย โดยการไปจุดไฟเผาบ้านเขา การกระทำทางวาจา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจากความคิด ใจเฮานั่นแหละ ความคิดก็ดี ล้วนเกิดจากความคิดตัวนี้ เป็นผู้ควบคุม เป็นผู้สั่งการ นั่นแหละจั่งว่าเฮาน้อมเข้ามา <coughs> เดี๋ยวคน เฮาสิเคยทำกรรม การกระทำสิ่งใดก็ตาม ด้วยกายหรือวาจา เคยไปด่าผู้ใดไว้ เคยไปดูถูกไผไว้ ก็ล้วนเกิดจากใจ เคยไปลักของไผไว้ เคยไปตีไปฆ่าไผไว้ บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคน ล้วนเกิดจากใจ คือความคิดนั่นแหละ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาไปคิดถึงเมื่อไหร่ คิดถึงใจคือเก่า ความคิดคือเก่า ไปคิดถึงแล้วก็สิเร่าร้อนกระวนกระวาย กังวล เศร้าหมอง ขมขื่น คับแค้นใจ มีหลายๆอย่างในความผิดพลาด อกหัก ผิดหวัง บ่ได้ดังใจหลายๆอัน ทั้งหลายนี่ เฮาสิระงับได้ด้วยวิธีใดนะ ฉะนั้นเฮารู้จักแล้วว่าทุกอย่างเกิดจากใจ ถ้าดับก็ต้องดับที่ใจ ถ้าเฮาบ่ไปคิดถึงมันปั๊บ มันก็เลยบ่มีผล นี่แหละบอกว่าใจถึงก่อน ใจเป็นประธาน ใจเป็นใหญ่นี่ เวลาเฮาระลึกนึกถึงบุคคลที่เฮาเกลียด เคยผิด เคยเถียง เคยแพ้เขา มาปุ๊บเนี่ย อารมณ์เกิดขึ้นทันทีเลย มีความคับแค้นใจ น้อยใจ เสียใจ แล้วก็มีความปฏิฆะอาฆาต โกรธเกิดขึ้นทันทีเลยนี่ อันนี้แหละจั่งบอกว่าใจหลับก่อน อิหยังอิหยังก็ซ่างเกิดจากใจ เกิดจากอารมณ์ความรู้สึก ก็คือใจนี่แหละ เฮาเว้าภาษาเฮา อารมณ์ความรู้สึกนี่แหละออกจากใจ มันเป็นสูตรสำเร็จไว้แล้ว สำเร็จไว้เลย พอแต่คิดถึงปั๊บ สูนปั๊บเลยนะ มันสิค้นขึ้นมา แล้วจั่งว่า บ่ว่ากรรมสิเลวร้ายเพียงใดก็ตาม ที่เฮาเคยเฮ็ดมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ถิ่มซะ เพิ่นเรียกว่าละความเศร้าหมอง ละความปฏิฆะ ละความอาฆาต ภาษาบาลีว่าละอกุศล อกุศลที่เกิดในจิต อกุศลที่มันมีอยู่แล้วในจิต ที่จริงอะนะ มันมีฝังไว้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ไปคิดนึกถึงมัน มันต้องมีเวลาใดเวลาหนึ่งไปคิดนึกถึงปั๊บ แล้วก็สิเกิดการนึกปรุงแต่งต่อขึ้นมาปุ๊บ เกิดอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจคับแค้นใจ บางอย่างที่เฮ็ดผิดพลาดไปแล้ว เกิดเสียใจ ขมขื่นใจ อยากกลับไปแก้ไข แก้บ่ได้นะ บางอย่างเคยผิดเคยแพ้กับเขา แต่ว่าตอนนี้ตัวเองมีโอกาสว่ากูสิเอาชนะได้นะ กูสิเอาชนะได้ กูจะไปเอาคืนมัน กูจะไปแก้มัน เงินกูมี ปืนกูมี อาวุธกูมี คนกูมี กูจะไปเอาคืนมัน จั่งซี้ นี่ความรู้สึกทางใจเฮารับก่อนเด้ ความรู้สึกเด้อ รับก่อน ฉะนั้นการที่สิละทั้งเบิดนั่นน่ะ ให้ละอยู่ที่ใจคือกัน วิธีปฏิบัติเพิ่นก็บอกแล้วตัว ที่ว่า <coughs> สัพพปาปัสสะ อะกะระณัง กุสลัสสูปสัมปทา เนี่ย จงอย่าไปคิดถึงสิ่งที่บ่ดี ที่เฮาเคยเฮ็ดมาไว้ในกาลก่อน ละมันเสีย แล้วคิดถึงเนี่ย กุสลัสสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง คิดถึงสิ่งที่มันดีซะ อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว บ่อาจสามารถไปแก้ไข เอาอิหยังมันมาได้ดอก ให้คิดถึงอนาคตที่ว่ามันเป็นบุญ เมื่อคิดถึงแล้ว กระทำแล้ว พูดแล้วนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮาเกิดความสงบเย็นในใจเฮาเอง ตัวนี้ต่างหากที่ให้พวกเฮาจะเฮ็ดเอา และ <coughs> การละทั้งเบิด ละที่ใจ บาปอกุศลทั้งเบิด ที่เฮาเคยเฮ็ดไว้แล้ว มันบ่ลืมดอก แล้วแต่มันสิคลุกขึ้นมายามใด มันสิคลุกคลุ่นขึ้นมายามใด เฮาสิคิดปรุงแต่ง บัดนี้วิธีละ เพิ่นก็บอกอยู่ ละอกุศลได้แล้ว คือบ่ไปคิดถึงมัน คิดอยากให้ทาน คิดอยากไปสวดมนต์ทำวัตร คิดอยากไปสร้างศาลา คิดอยากไปหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับกุศลสาธารณะ นี่เอิ้นว่าเอากุศลให้เกิดในความคิดของเฮา พอแต่เฮาคิดถึงเรื่องบุญนี่ มันก็เกิดความสงบเย็นโลด นี่ใจรับก่อน เห็นบ่ล่ะ บ่ได้กังวลว่าไผสิมาไล่ตีไล่ฆ่า เพราะว่าหยัง จิตใจเฮาไม่ได้ไปคิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน นี่จึงบอกว่ายังกุศลให้เกิดในจิต นี่แหละ กุสลัสสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง คือตัวนี้ นึกเอาสิ่งที่มันดีเอามาประกอบใจของเฮาเอง มันก็เกิดความรู้สึกปลื้ม ถ้าเฮานึกถึงกุศลอยู่แล้ว ก่อนทำก็บ่ได้กังวลเร่าร้อนว่าไผสิมาเอาคืน จักว่าล่ะ ขณะทำนี่คือกัน ย่อมเป็นที่เปิดเผยเด้ บ่ได้ไป บ่ได้ลี้ไปเฮ็ดเด้ บ่ได้ลักไปเฮ็ด บ่คือไปลักของเขาเด้ นั่นแหละ เปิดเผย เว้าให้ผู้ใดผู้อื่นผู้หนึ่งผู้ใดฟังได้เบิดเลย บ่คือไปเฮ็ดบาป ไปเฮ็ดบาปลี้เฮ็ด ลักเฮ็ด เว้าให้ไผฟังก็บ่ได้ มีความลับ แม่นบ่ล่ะ ตั้งแต่สั้น มันสิมีความลับซ่อนอยู่ในใจ บ่กล้าปาก บ่กล้าเว้า อยากเอาชนะเขา แต่ว่าการทำดีบ่มีความลับ เปิดเผย เปิดเผยตลอด ตลอด นั่นแหละ บาปอกุศลมีผลไปสู่อบายภูมิ เปรต สัตว์นรก เดรัจฉาน บาปอกุศล ถ้าเฮาไปคิดถึงยามใด ความรู้สึกของเฮาอย่าลืมเด้อ ความรู้สึกในความคับแค้นใจ บ่พอใจ โกรธเกลียด เสียใจ ลงนรกเบิด แหละ สมควรอยู่บ่ เฮาสิไปคิดถึงมัน วันนี้ ถ้าเฮาคิดถึงสิ่งที่เป็นบุญ นึกถึงแล้วเกิดความสงบ บ่มีความกังวลเร่าร้อน ก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำก็ซ่าง อันนี้ไปเกิดทางสวรรค์ เป็นสุคติโลกสวรรค์ สองอย่างนี้ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด จักว่า นึกถึงบาป เกิดทางต่ำ การกระทำที่บ่ดีของเฮาเอง อันเกิดจากใจของเฮานึกไปเด้ อย่าลืม ต้นเหตุมันอยู่นี่ อยู่ที่ความคิดของเฮานี่ ที่เฮาคิดไปเด้ นี่ ต้นเหตุผลกรรมมันอยู่บั่งนี้เด้ นึกถึงบุญก็ไปเกิดทางสวรรค์ สองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์คือเก่า คำว่าเกิดคำว่าทุกข์จะเกิดเป็นหยังกะสร้างทุกข์คือเก่า ล้วนแล้วถ้าเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้ เข้าสู่ความตายเบิดแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์เห็นบ่นี่สุดท้ายแล้วความตายก็เป็นทุกข์นั่นแหละเอง เฮ็ดจังใดเฮาสิบ่เกิด เนี่ยต่างหากท่านจึงบอกให้ทุกคนน่ะหาเครื่องอยู่ เอาหยังเป็นเครื่องอยู่เอาธรรมอีหยังคือธรรมการทำจิตให้ว่างนั่นแหละ สูงสุดเลยธรรมไปอีกอันนี้ถ้าว่าธรรมน่ะ บุญก็เป็นธรรมบาปก็เป็นธรรม สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาทั้งเบิดเป็นธรรมเบิดแต่เฮาสิอยู่ให้มันเหนือโลก ก็เลยให้ทุกคนหาเครื่องอยู่ให้ก็แต่โอเองซะ ก็คือเอาลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ เมื่อใดที่เฮาบ่คิดนึกถึงบ่ว่าบุญบ่ว่าบาปบ่คิดนึกสักอย่างเลยเมื่อนั้นบ่เกิด อีหยังเกิดเอา ความรู้สึกความรู้สึกถ้าไม่พอใจทำความเข้าใจดีๆถ้าไม่พอใจไปเกิดอบายภพนั่นอบายภพอบายภูมิอารมณ์ความรู้สึกนี่เด้อเป็นโตแบ่งภพมันนะรู้จักบ่ล่ะสิไปเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานก็สร้าง เกิดจากความคิดนึกของเฮาก่อนคนจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบอกเป็นกลางๆไว้ก่อนคิดถึงหน้าคิดถึงห้วยหนองคลองบึงหม่องทำมาหากินเนี่ยตัวนี้ ถ้าตายในขณะนั้น จิตมันมีที่ตั้งความคิดของเฮาไหม มันปั๊บก็ไปหารูปภาพหารูปห้วยหนองคลองบึงนั่นหน้าเจ้าของนั่นเกิดความรู้สึกได้บาดนี้อยากไปอยากไปตายพับไปเลยเด่นไปแบบนั้นซะก่อนเด้อ นี่แหละจังว่าแยกแยะ วิถีแห่งการจุติจิตหรือวิธีเกิด วิญญาณปฏิทิตังก็สิบ่เข้าใจพวกเจ้าเอาความรู้สึก ไปไว้ในสิ่งที่พวกเจ้าคิดไปแล้วเลื่อนว่าวิญญาณปฏิทิตังจิตมีที่ตั้งใจขาดตายพับไปหม่องหันก่อน ไปหม่องหันก่อนแต่ว่าอารมณ์อันใดสิร้ายรุนแรง อารมณ์โกรธเกรี้ยวนี่ สมมุติว่าเฮาสั่งบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเฮาคิดจากปาดคอมันจะฆ่าจะตบปากมัน อารมณ์โกรธเกรี้ยวรุนแรงความรู้สึกเฮานี่สั่นบึบๆขึ้นมาในหัวใจเลย ตายตอนนั้นปุ๊บบ่แม่นว่าเฮาสิไปหาผู้นั้นเด้บาดนี่เห็นบ่นี่พลิกลงนรกเลยเด้บาดนี่เป็นจังซั่น และจังว่าบอกวิธีการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายมันเป็นแบบนี้วิญญาณเป็นดิที่ตั้ง เข้าไปสู่ภพนั้นๆเพราะว่าอาศัยความคิดความคิดก่อเกิดอารมณ์อารมณ์ก่อเกิดภพภพก่อเกิดชาตินี่เห็นบ่ตายพับมันไปตามนั้นเด้อนี่เราสร้างไว้นี่สร้างภพสร้างภูมิสร้างไว้นี่สร้างตอนเป็นๆนี่เด้บ่ได้สร้างตอนตายเด้ตอนพวกเจ้ากำลังคิดนึกนี่นะอย่าลืมเด้อคิดนึกไว้แล้วแม้นเรื่องนี้จบไปแล้วเรื่องใหม่เกิด บ่หายเด้ อันคิดไว้ก่อนนี่เข้าใจบ่ล่ะ ความรู้สึกคิดไว้ก่อนบ่หาย หนึ่ง สอง คิดเรื่องสองก็บ่หาย คิดเรื่องสามก็บ่หาย เรื่องสี่ก็บ่หายเด้ ทับไว้ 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 เห็นบ่นี่ล่ะ ภพมันเวียน มันหมุนเวียนเปลี่ยน พุบพับ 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 ที่เฮาบ่เข้าใจมัน มันเร็วขนาดนั้น นี่คือความคิด คิดถึงบ้านเดี๋ยวนี้ เห็นเดี๋ยวนี้ แบบนั้น แต่มันเร็วขนาดนั้น คิดไปทางดีก็คือกัน บัดนี้ คิดไปทางดี อยากสร้างศาลา อยากสร้างพระพุทธรูป อยากถวายผ้า อยากถวายอาหาร หามาเฮาไปตายตอนนั้นเด้ ก็ไปสวรรค์ อยากไปสวรรค์นี่แหละ ถ้าเฮาบ่อยากเกิดเฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ยากดอก อันบ่อยากเกิดนั่น แต่ว่าเฮ็ดยาก อยู่ในลมหายใจนั่นแหละ ในขณะใดครู่ใดที่เฮาอยู่ในลมหายใจ อาศัยวิหารธรรมตัวนี้ คืออานาปานสติ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ เมื่อมีอาการปีติเกิดขึ้น เอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่องบอกความรู้สึกแห่งตน ที่ว่าจับจุดอุณาโลม อุณาโลม นิ่มๆ นวลๆ ระหว่างกลางหน้าผากกลางหัวหมั่ง ก็แล้วแต่ อันนี้แหละภพเกิดบ่ได้ นี่ต่างหากเด้อ นี่ให้เป็นเครื่องอยู่ ในขณะนั้นความรู้สึกไม่รักใครไม่เกลียดใครเด่น จักบ่ล่ะ ภพก็เกิดบ่ได้ตัว มันบ่ฮักบ่ซังไผ มันเป็นอุเบกขา จักบ่ล่ะ ภพเกิดบ่ได้นั่นนะ จึงบอกว่าทุกคนนะ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน บ่อยมาก ชินเข้า ชินเข้า มันก็รู้หนทางของมัน จักว่าทำให้เป็นดุจดังญาณนี่คือ รู้ทาง รู้ละ รู้ทางใด รู้ทางความคิดเจ้าของ เดี๋ยวมึงคิดไปแล้วเนาะ ดึงปั๊บขึ้นมา เข้าลมหายใจ มึงไปอีกแล้วเนาะ ดึงปั๊บขึ้นมา เอามาอีกแล้วเนาะ เอาอยู่พอส่ำนั้น มันก็สิเห็นดอก เห็นอริยสัจสี่ของมันเองดอก แม้ความเกิดเป็นทุกข์ เกิดเป็นทางนี้ อบายก็ทุกข์ สวรรค์ก็ทุกข์ เอ๊ะ แล้วมันสิอยากเกิดเฮ็ดหยัง แน่ มันก็เห็นสาเหตุแห่งความเกิดเองบัดนี้ เห็นตัวใด เห็นความอยากของเจ้าของเองนี่แหละ เห็นแล้วบัดนี้ นี่สมุทัย เมื่อเห็นสมุทัยคือความอยากของเองแล้ว หนทางอันการดับทุกข์ มันก็เกิดขึ้นมาเอง มรรคมีองค์แปด นี่สัมมาทิฏฐิเกิด เห็นบ่ สัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงบัด โอ้ มันเป็นแบบนี้ ทุกข์เป็นแบบนี้ สุขเป็นแบบนี้ ทั้งสุขและทุกข์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด เฮ็ดจั่งใดสินิโรธดับได้ ก็ดับความคิดนี่แหละ นิโรธก็เลยจะไปดับแนวอื่น คำว่านิโรธ นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดับความคิด หนทางที่จะดับได้คือลมหายใจเฮานี่แหละ ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึกอิหยัง อิหยังมันสิไปเกิดได้ ความรู้สึกก็เกิดบ่ได้ ถ้าความรู้สึกเกิดบ่ได้ ความรู้สึกสองอย่างแล้วที่มันพากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ พอใจกับไม่พอใจนี่ ละอารมณ์ออกให้ได้ การสิละอารมณ์ออกนั่นบ่แม่นการคิดเอา ต้องเลิกคิด อาศัยลมหายใจนั่นแหละเป็นเครื่องละ เมื่อใดเนี่ยที่เฮาบ่คิดไป บ่คิดไปถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีต อนาคตก็เกิดบ่ได้ หรือว่าละนี่คือเฮาบ่คิดไปนั่นแหละ หรืออย่างหนึ่งเว้าอีกหลายๆศัพท์ให้ฟัง เฮาลืมคิดถึงผู้นั้น ซังผู้นั้นก็ลืมไปแล้ว ฮักผู้นั้นก็ลืมไปแล้ว จึงบอกว่าบ่มีความเกลียด บ่มีความซังดอก บ่มีความรักดอก บ่มี อยู่ในลมหายใจเนียนแน่นิ่งขึ้นไป อันนี้แหละโอวาทปาติโมกข์ก็เลย เฮาบ่เว้าปานใดดอกภาษาบาลีนั่นน่ะ เพราะว่าทุกคนบ่ได้เข้าถึง บ่มีผู้ใดมาจดจ่อ บ่มีผู้ใดมาแปล บ่มีผู้ใดมาเข้าถึงความรู้สึก บ่มีผู้ใดเข้าไปในป่าในดง บ่มีผู้ใดเข้าไปในขนาดนั้นดอก ที่เขาไปเห็นความรู้สึกกับของจริงๆ บ่ขนาดนั้น แต่ละคนนั่นน่ะ ถ้าจับฉวยเอานิดๆหน่อยๆ ถ้าจับฉวยเอานิดๆหน่อยๆ อย่างที่ว่านี่ ก็สามารถเข้าถึงอรหันตผลในชาตินี้คือกัน พวกเจ้าบ่ต้องบำเพ็ญมากก็ได้ เฮ็ดไปแค่พลอยให้เป็นคนที่ตกกระไดพลอยโจรก็เอาละ หากกูอยู่ในลมหายใจแบบนี้แบบนี้ได้ปุ๊บ ตายปั๊บกูบ่มาเกิดอีก อย่างน้อยๆก็อนาคามีนี่แหม นี่เอาแค่นี้ บ่ต้องไปบำเพ็ญยากดอก ข้อยบำเพ็ญยากมาแล้ว เฮ็ดไปเบิดซุแนว ทดสอบทดลองเบิด บัดสิจับได้ก็มาจับที่ลมหายใจนั่นเอง และเฮ็ดไปเรื่อยๆ ให้มันเหมาะสมกับอาชีพและการงาน กับเฮาบ่เด็ดเดี่ยวพอสิถิ่มลูกน้อยออกจากตักได้ คำเว้าอันนี้ อย่างเช่นว่า ถ้าพวกเจ้าอุ้มลูกน้อยอยู่เนี่ย พอดี 8-9 เดือน กำลังออแอออแอ กำลังเว้าเป็นแน่ เอาตีนยันปากเฮามั่ง ตบปากเฮามั่ง ดีใจหัวยิ้ม มันบ่ตบปาก มันบ่ตี ก็เอาตีนมายันเอาเอง มันดึงผมมั่ง ก็บ่ให้นั่น ก็จับมันมาเอาเอง ในขณะนั้นรถทิพย์กำลังมานี่ รถทิพย์นี่เป็นรถที่ไปนิพพานเด้ อย่าลืมบาดนี้ อันอีกอันหนึ่ง ไฟก็ไหม้มาแตะไกล จระเข้ เสือ หมี เสือเหลือง เสือโคร่ง เสือดาว ตลอดทั้งงูใหญ่ มันตะคอยกินคนอยู่นี่เนาะ อ้อมข้างอ้อมแอวเฮา แต่ว่าเฮาอุ้มลูกน้อยไว้นี่ พอแต่รถทิพย์ รถอันนี้ไปนิพพานปุ๊บนี่ ถ้าพวกเจ้าถิ่มลูกน้อยได้ พวกเจ้าจั่งไปได้ ถ้าพวกเจ้าถิ่มลูกน้อยบ่ได้ พวกเจ้าก็ไปบ่ได้ จักบ่ล่ะ ถ้าคาคิดอยู่หั่น รถนิพพานมันก็หนีก่อน จักบ่ล่ะ มันหนีล่ะ ไปแป๊บเดียวเท่านั้นเอง เพียงแค่เสี้ยววินาที หรือเร็วก็เสี้ยววิอีกเด้ ธรรมดาวะ ถ้าพวกเจ้าไปนิพพาน เจ้าจะกล้าหาญเด็ดเดี่ยวต้องถิ่ม คืออย่าคิดนั่นแหละ ถ้าคาคิดอยู่หั่นไปบ่ได้นะ เป็นจั่งซั้น นี่เปรียบเทียบ แต่ว่าก็เป็นจริงเด้ เปรียบเทียบ ลองเบิ่งเลยว่า พวกเจ้ากำลังสิตายนี่ กำลังสิตาย คิดถึงผู้นั้น คิดถึงผู้นี้ ไปบ่ได้ แต่พวกเจ้ากำลังสิตายนี่ รู้แต่ลมหายใจแล้ว แต่ไผสิเป็นแนวใดก็ซ่าง กูสิอยู่เนียนแน่นิ่ง จึงลมหายใจอย่างเดียว ตายปุ๊บมันก็ไปเลยจริงๆเด้อล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าฝึกดูๆเอา เฮ็ดไปเฮ็ดมายืนเดินนอนนั่งบ่แม่นว่ามานั่งท่าหลับตาแต่อยู่ในนี่ดอก บ่แม่นว่าเคร่งครัดว่าต้องเดินจงกรมวันละเท่านี้ชั่วโมงต้องนั่งวันละเท่านี้ชั่วโมงหรือต้องทำหลายๆอย่างวันนั้นแต่ว่าที่สำคัญคือสติจักว่าสติแปลว่านึกว่าคิดฮอดคิดฮอดหยังคิดฮอดลมหายใจ มันคิดไปหาผู้นั้นแล้วก็คิดฮอดลมเข้ามาหูดังเจ้าของนี่รู้ลมเข้ารู้ลมออกอาการปีติเกิดนี่ดับแล้วภพจักบ่ล่ะ เท่านี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปอยู่หั่นแหละมันสิล้ำลึกเข้าไปเองดอก มันสิลืมเอาเองดอก ละกับลืมอันเดียวกันนั่นแหละ ลืมถึงนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ นั่นแหละ บ่หาตะว่าไปหลายก็ได้ดอกกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะเนี่ยบ่หาตะว่าไปก็ได้เวลาเฮาบ่ต้องฮู้จักอีหยังมากดอกแค่ฮู้จักรู้อยู่ในลมหายใจผู้ใดก็ฮู้จักละเกิดตายผู้ใดก็ฮู้จักละทุกข์ ผู้ใดก็เบื่อเบิดนั่นแหละ แต่ว่ามันเบื่อบ่จริงมันเลยปรารถนาสุขมันดิ้นรนหาความสุขอันตัวนั้นแหละอันตัวพาทุกข์ฮู้จักบ่ล่ะความสุขนั่นแหละ พระนิพพานบ่มีสุขบ่มีทุกข์เข้าใจบ่ นี่แหละถึงบอกว่าให้ทุกคนอยู่ในแค่ลมหายใจแค่ลมหายใจนั่นน่ะมันก็ไปได้ละ ไปนี่บ่ไปดอกมันดับ มันเป็นภาษาซื่อๆดอกคำว่าไป ดับต้องดับความคิดของเฮาเองเด้อ ที่เฮาเคยได้ยินอสังขตธรรมมั่งแปลว่าไม่คิดไม่นึกปรุงแต่งในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น กระทบกระทั่งแต่ไม่มีความคิดไม่มีความนึกไม่มีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นนั่นแหละนิพพานเป็นจังซั่นเอาความรู้สึกของเจ้าของวัดเอาโลด บ่ต้องให้ผู้ใดมาวัดให้ดอก คำว่ามีความรู้สึกว่าพอใจกับไม่พอใจว่าง นั่นแหละคือนิพพานแม้ชั่วขณะก็ยังดีเพราะท่านว่าทำให้บ่อยทำให้มากบ่นิพพานชั่วขณะ แต่ก็คอยต่อเอาต่อเอาตัวมื้อนี้ได้วินาทีหรือปีนี้ได้วินาที หรือซื้อปีนี้ได้วินาทีดีก็บ่มีช่วงขณะนึงแม่นบ่ล่ะเอาเธอหน้าเบิดนี่เนี่ยเคยเห็นจักเทื่อแล้วบ่นี่ใกล้สิตายเบิดละลางคนก็ตายไปละลงนรกไปแล้วก็มี นั่นแหละทั้งว่าถ้าอยากฮู้ถ้าอยากเห็นนั่นน่ะให้เขามาสู่ลมหายใจเจ้าของดีๆโลดเวลาใดมันเงียบแน่นิ่งจนว่าบ่มีอีหยังเลยว่างไปจากความคิด จากบ่ว่างจากความคิดที่เฮาอยู่กับลมหายใจทั้งๆที่เฮามืนตาอยู่นี่เห็นบุคคลสัตว์สิ่งของเห็นรถเห็นนั่นเห็นนี่เห็นเบิดแต่ว่าบ่มีความคิดนึกเข้าไปอยู่ในหันมันว่างขนาดนั้นแต่ที่เทียบแล้วคือเฮาขี่รถไปตามถนนหนทางเฮาเห็นสายไฟเสาไฟเห็นไหมเฮาเห็นอยู่เด้แต่ว่าเฮาบ่คิดไหม นั่นแหละลอง อยู่แบบนั้นบัดนี้ คือบ่คิดจักอย่างเด้บัดนี้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่คิดจักอย่างบ่มีความรู้สึกเกิดขึ้นใดนั่นแหละนิพพานเป็นจังซั่น เทียบเอา เทียบเบิ่งเจ้าของเด้อตอนขี่รถมานำทางน่ะเห็นอยู่บ่เสาไฟเห็นอยู่บ่ต้นไม้ บ่คิดกับมันจากต้นนั่นแหละมันว่างจากการเห็นแบบนั้นจากการได้ยินแบบนั้นนี่ว่างจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเมื่อว่างแล้วไม่คิดไม่นึกอารมณ์เกิดไม่ได้เลยภพดับก็เป็นนิพพานนั่นตัว เฮ็ดง่ายๆก็ยังว่า บ่ต้องมาเฮ็ดน้ำยากดอกก็ยากมาแล้วเลยจะให้พวกเจ้าง่าย แต่ทุกคนเฮ็ดเอาอันนี้แหละโอวาทปาติโมกข์ก็ดีเอาล่ะพอ